สวัสดีครับ ท่านที่สนใจในธาตุกายสิทธิ์เหล็กไหล มาเจอกันอีกครั้งในค่ำคืนนี้ เป็นคืนที่ 3 พิธีที่ 4 ของการมาจังหวัดสุราษฎร์ธานีในครั้งนี้ คืนนี้จะไปอัญเชิญเหล็กไหลกันที่ถ้ำเขาอ่ำ เหตุผลในการเลือกถ้ำเขาอ่ำนั้นก็เพราะว่าเรามีบุคคลที่มาร่วมพิธีอัญเชิญเหล็กไหลจำนวนมาก จึงต้องเลือกถ้ำที่มีขนาดพอเหมาะกับจำนวนคนที่ไปร่วมพิธี ซึ่งถ้ำเขาอ่ำก็มีขนาดกว้างขวางพอ และจุดที่เหล็กไหลยืดลงมานั้น เป็นจุดที่ทุกคนสามารถมองเห็นได้ง่ายๆ แต่เขาอ่ำเองก็มีข้อเสียอยู่บ้างเล็กน้อย คือเราจะต้องข้ามร่องน้ำด้วยสะพานที่ทำกันขึ้นแบบง่ายๆ สร้างโดยไม้ไผ่เอามาวางพาด อาจจะเดินค่อนข้างลำบาก เพราะว่าเป็นไม้ไผ่ลำกลมๆ ไม่ได้เป็นไม้กระดานแผ่นเรียบ ถัดจากสะพานไม้ไผ่ ก็เดินเข้าไปสู่เชิงเขา จากนั้นก็จะต้องปีนป่ายขึ้นไป ทางขึ้นเขาช่วงนี้ค่อนข้างจะชันสักหน่อย แล้วก็เป็นหินแหลมคม ก็ต้องระวังตัวกันสักนิด อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย และทางเข้าไปในถ้ำนั้น ก็เป็นช่องที่แคบมากๆ แคบขนาดที่ต้องนั่งแล้วค่อยๆสอดตัวเข้าไป เหมือนกับว่าจะต้องคลานเข้าไป แล้วจะต้องทยอยคลานเข้าไปทีละคนทีละคน ช่องก็จะพอดีตัว ของหรือสัมภาระต่างๆที่ติดตัวมา เราก็ต้องทยอยส่งต่อเข้าไปก่อน เพราะไม่เช่นนั้น ก็ไม่สามารถที่จะลอดผ่านช่องนี้ไปได้แต่พอเข้าไปข้างในแล้วเป็นห้องโถงใหญ่ อากาศโปร่งโล่งสบายถ่ายเทได้ดี ก็เหมือนกับทุกๆที่ทุกๆพิธี เมื่อเข้ามาแล้วก็ต้องจุดเทียน เพื่อเป็นอาณาเขต แล้วก็เป็นการป้องกันสัตว์ร้ายที่จะเข้ามาในพิธี ส่วนหนึ่งจะช่วยกันขึงผ้าขาวเพื่อรองรับเหล็กไหลที่จะตกลงมา เนื่องจากเพดานถ้ำของเขาอ่ำนั้นค่อนข้างสูง เหล็กไหลที่ตกลงมามีสิทธิ์ที่จะไปกระทบกับหิน กระเด็นไปได้หลายทิศทาง ฉะนั้นผ้าที่จะขึงรองรับเหล็ก ต้องขึงให้กว้าง เพื่อรองรับเหล็กไหลที่กระเด็นออกมา เพราะถ้าเป็นเหล็กไหลองค์ใหญ่ๆ กระเด็นออกมาแล้วไปโดนผู้ที่อยู่ในพิธี ก็มีสิทธิ์ได้รับอันตรายได้
วันนี้ อาตมาขออัญเชิญบารมีของ ไอ้ไข่ แห่งวัดเจดีย์อันเป็นลูกศิษย์แห่งหลวงปู่ทวดขอญาณบารมีของท่าน อาตมาจะนำท่าศักดิ์สิทธิ์นี้ไปหล่อหลอมเป็นวัตถุมงคล อันประกอบพร้อมด้วยองค์แห่ง หลวงปู่คล้ายแห่งวัดสวนขันพร้อมทั้งหลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าศาลาลอย ทั้งรูปหล่อของท่านปรมาจารย์ลำยูนคำนาคคือรวบรวมเหล็กไหลทั้ง9อย่างหล่อหลอมให้เป็นรูปพระปฏิมาก็ดีผู้พระอริยสงฆ์ทั้งหลายก็ดีวัตถุมงคลทั้งหลายก็ดีเพื่อจะฝากไว้ในแผ่นดินแห่งพระพุทธองค์ให้ญาติโยมทั้งหลายได้สักการะบูชาและปกปักรักษา โรคภัยไข้เจ็บที่ระบาดไปทั่วโลกในวันนี้จากนี้ไปขอท่านจงสดับสัจธรรมของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าต่อไป นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอน้อมน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองหันธรรมยังปัจฉิมาพุทโธวาทปาทังพนามาเส หันทธานิภิกขเวอามันตยามิโว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เราขอเตือนทั้งหลายว่าวยธรรมมาสังขาราเอเตนะสันเจนะสุวาติโหตุขยังวิลาคังอมตังปณีตังยทักชคาสกยมุนีสมาหิโตภวังวิลัตตจินตายติเกภวัสมิงเตขีนพีชาอวิลุนหิฉันธานิพันติทีลายถายัมปฏิ ทางเดินสู่สวงสวรรค์ของพระอสุริยเจ้า ข้าพเจ้าขอเรียกกระดูกเรียกเอ็นเรียกน้ำเรียกเนื้อเรียกเส้นเรียกสายเรียกขราทุกตัวลุกฮือขึ้นมาด้วยน้ำมะพะธาตุดินน้ำลมไฟข้าพเจ้าขออัญเชิญ เหล็กไหล โกดปีให้ยืดย้อยลงมาณบัดนี้แล้วสำเร็จองค์มาเป็นท่าศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเพื่อที่จะหล่อหลอม องค์แห่งหลวงปู่ คล้ายหลวงปู่สงฆ์ท่านอาจารย์ลำยูนด้วยเทิน ทางเดินสู่สวงสวรรค์ของพระอสุริยเจ้าข้าพเจ้าขอเรียกกระดูกเรียกเอ็นเรียกน้ำเรียกเนื้อเรียกเส้นเรียกสายเรียกขราทุกตัวลุกฮือขึ้นมาด้วยน้ำมะพะธาตุดินน้ำลมไฟข้าพเจ้าขออัญเชิญญาณบารมีของ เหล็กไหลโกดปีให้ยืดย้อยลงมาณบัดนี้พร้อมทั้งสำเร็จองค์เป็นหลวงตา ไอ้ไข่แห่งวัดเจดีย์ด้วยณบัดนี้ทางเดินสู่สวงสวรรค์ของพระอสุริยเจ้าข้าพเจ้าขอเรียกกระดูกเรียกเอ็นเรียกน้ำเรียกเนื้อเรียกเส้นเรียกสายเรียกขราทุกตัวลุกฮือขึ้นมาด้วยน้ำมะพะธาตุดินน้ำลมไฟข้าพเจ้าอัญเชิญญาณบารมี ของเหล็กไหลโกดปีให้ยืดย้อยลงมาสำเร็จเป็นไอ้ไข่ก็ดีสำเร็จเป็นเหล็กไหลสุริยันราชาสุวรรณราชาท้องปลาไหลก็ดี ขอให้ท่านจงสำเร็จลงมาณบัดนี้
อินทาสาวังมหาอินทาสาวังพรหมาสาวังมหาพรหมาสาวังจักรวติสาวังมหาจักรวติสาวังเทวาสาวังมหาเทวาสาวังอิสิสาวังมหาอิสิสาวังมุนีสาวังมหามุนีสาวังสัพพุริสสาวังมหาสัพพุริสสาวังพุทธาสาวังปัจเจกาพุทธาสาวังอรหันตสาวังสัมภาสิทธิวิชาธารณังสาวังสัมภาโลกาปิยนังสาวังอินทาสาวังมหาอินทาสาวังพรหม สาวังมหาพรหมาสาวังจักรวติสาวังมหาจักรวติสาวังเทวาสาวังมหาเทวาสาวังอิสิสาวังมหาอิสิสาวังมุนีสาวังมหามุนีสาวังสัพพุริสสาวังมหาสัพพุริสสาวังพุทธสาวังปัจเจกพุทธสาวังอรหันตสาวังสัพพสิทธิวิชาธารณังสาวังสัพพโลกายนังสาวังอินทาสาวังมหาอินทาสาวังพรหมาสาวังมหาพรหมาสาวังจักรวติสาวังมหาจักรวติสาวังเทวาสาวังมหาเทวาสาวังอิสิสาวังมหาอิสิสาวังมุนีสาวังมหามุนีสาวังสัพพุริสสาวังมหาสัพพุริสสาวังพุทธสาวังปัจเจกพุทธสาวังอรหันตสาวังสัพพสิทธิวิชาธารณังสาวังสัพพโลกาลิยนังสาวังอินทาสาวังมหาอินทาสาวังพรหมาสาวังมหาพรหมาสาวังจักรวติสาวังมหาจักรวติสาวังเทวาสาวังมหาเทวาสาวังอิสิสาวังมหาอิสิสาวังมุนีสาวังมหามุนีสาวังสัพพุริสสาวังมหาสัพพุริสสาวังพุทธสาวังปัจเจกพุทธสาวังอรหันตสาวังสัพพสิทธิวิชาธารณังสาวังสัพพโลกาลิยนังสาวังอิน ทาสาวังมหาอินทาสาวังพรหมาสาวังมหาพรหมาสาวังจักรวติสาวังมหาจักรวติสาวังเทวาสาวังมหาเทวาสาวังอิสิสาวังมหาอิสิสาวังมุนีสาวังมหามุนีสาวังสัพปุริสสาวังมหาสัพปุริสสาวังพุทธาสาวังปัจเจกพุทธาสาวังอรหันตสาวังสัพพสิทธิวิชาธารณังสาวังสัพพโลการิยนังสาวังอินทาสาวังมหาอินทาสาวังพรหมาสาวังมหาพรหมาสาวังจักรวติสาวังมหาจักรวติสาวังเทวาสาวังมหาเทวาสาวังอิสิสาวังมหาอิสิสาวังมุนีสาวังมหามุนีสาวังสัพปุริสสาวังมหาสัพปุริสสาวังพุทธาสาวังปัจเจกพุทธาสาวังอรหันตสาวังสัพพสิทธิวิชาธารณังสาวังสัพพโลการิยนังสาวังอินทาสาวังมหาอินทาสาวังพรหมาสาวังมหาพรหมาสาวังจักรวติสาวังมหาจักรวติสาวังเทวาสาวังมหาเทวาสาวังอิสิสาวังมหาอิสิสาวังมุนีสาวังมหามุนีสาวังสัพปุริสสาวังมหาสัพปุริสสาวังพุทธาสาวังปัจเจกพุทธาสาวังอรหันตสาวังสัพพสิทธิวิชาธารณังสาวังสัพพโลกาหิรนังสาวังอินทาสาวังมหาอินทาสาวังพรหมา สาวังมหาพรหมาสาวังจักรวติสาวังมหาจักรวติสาวังเทวาสาวังมหาเทวาสาวังอิสิสาวังมหาอิสิสาวังมุนีสาวังมหามุนีสาวังสัพปุริสสาวังมหาสัพปุริสสาวังพุทธาสาวังปัจเจกพุทธาสาวังอรหันตสาวังสัพพสิทธิจาตระนังสาวังสัพพโรกาปิยนังสาวังอินทาสาวังมหาอินทาสาวังพรหมาสาวังมหาพรหมาสาวังจักรวติสาวังมหาจักรวติสาวังเทวาสาวังมหาเทวาสาวังอิสิสาวังมหาอิสิสาวังมุนีสาวังมหามุนีสาวังสัพปุริสสาวังมหาสัพปุริสสาวังพุทธาสาวังปัจเจกพุทธาสาวังอรหันตสาวังสัพพสิทธิวิชาธารณังสาวังสัพพโลกาปิยนังสาวัง
อันธรรมยังอุทิสนาทิสักขาทายโยพนามาเส อิมินาบุญญากรรมเมนะอุปัชฌายาคุณุตรังอาจาริโยปการาจมาตาปิตาจยาตกาปิยามะมัง
ภาพที่เห็นนี้เป็นเหล็กไหลทั้งหมดที่อัญเชิญได้ในค่ำคืนนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นเหล็กไหลทองปลาไหล และองค์ใหญ่ที่สุดที่ตกลงมาตอนต้นพิธี ก็เป็นองค์นี้นะครับ เหล็กไหลตกลงมาเป็นรูปไอ้ไข่ ตามที่หลวงพ่อสมพรตั้งจิตอธิษฐานไว้ ก็ได้มา2 องค์นะครับ จะมาจัดแสดงไว้ที่พิพิธภัณฑ์เหล็กไหล สำนักป่าพระธรรม nyana muni จังหวัดนครปฐมสำหรับพิธีในค่ำคืนนี้ก็เสร็จสิ้นกันเพียงเท่านี้นะครับ ติดตามกันตอนต่อไปในคืนพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ